สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพบกับช่องวิน ชาแนลนะครับสิพาพี่น้อง มาเบิงศิลปะแขนงหนึ่งนะครับที่วัดเกษมทรัพย์พัฒนารามนะครับนี่คือ เห็นว่าพี่น้อง ต้นตะเคียน นะครับตะกี้เป็นต้นไม้ใหญ่เป็นต้นตะเคียนนะครับแล้วก็ ทางพระอาจารย์คิงนะครับเจ้าอาวาสเพิ่นก็ได้มี ดำรินะครับให้แกะเป็นแกะสลักนะครับต้นตะเคียนเป็นรูปพระปางประธานพร ประทับบน พญานาคนะครับ ก็จะเป็นสิ่งแปลกใหม่ให้พี่น้องมา กราบไหว้ขอพรนะครับเป็น พระพุทธรูปปางประธานพรนะครับเป็น ซึ่งแกะสลักจากไม้นะครับโดยทีมสร้างฝีมือนะครับพี่น้องงึดว่าครับต้นไม้เป็นต้นแต่ว่าแกะเป็นรูปพระยืนได้ พี่น้อง ยืนแบบประทับบน พญานาคนะครับพี่น้องก็มาขอพรอยู่ที่ แม่ตะเคียนคาเฟ่นะครับวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามกะบางงวดเพิ่นก็ให้โชคอยู่เด้ครับ พายางเบิ่ง แดดจะน้อย เนาะพี่น้องเนาะ แดดจะน้อยย้อนแสงบ่นะครับขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> นะครับนี่เป็นฐานนะครับยืนประทับบนพญานาค นี่นะครับเป็นชื่อเพิ่นนะครับซึ่งต้นตะเคียนต้นนี้ก็อยู่ก่อนตั้งวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามนะครับซึ่ง ไทบ้านเกิดมาเพิ่นก็ว่าเห็นต้นตะเคียนต้นนี้แล้วนะครับพอดีก็ พระอาจารย์เพิ่นก็มาอยู่ นะครับเพิ่นก็ได้มาสร้างมาแปลงนะครับพอดีก็เออเพิ่นว่าเฮ็ดบ่คือหมู่กันหน้าก็เลยเอานี่แหละนะครับ อ่าก็เลยบอกแม่ตะเคียนว่ามาซอยกันสร้างวัดเด้อแม่เด้อก็เลยได้แกะเป็นรูปพระยืนปางประธานพรนะครับประทับบนพญานาคนะครับซึ่ง ด้านล่าง คือก็จะเป็นรูปแม่ตะเคียน นะครับใต้ฐานต้นไม้นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องลงไปเบิ่งสันล่าง นะครับ นะครับที่พาพี่น้อง มาเบิ่งสันล่าง นะครับนี่คือฐานของ ต้นไม้นะครับเพิ่นก็แกะสลักเป็น รูปแม่นางนะครับแม่นางแม่ตะเคียนทองนะครับ นี่ก็จะเป็นของเพิ่นมาเซ่นไหว้นะครับเพิ่นมาขอพรเพิ่นมาบนบานศาลเก่าขอโชคขอลาภเพิ่นก็ สำเร็จนี่ก็จะเป็นสุดไทยนะครับเพิ่นก็ได้นำเอามาแก้บนนะครับนี่ก็เป็นร้านคาเฟ่อยู่ที่ในวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามนะครับ แม่ตะเคียนอันนี้คือก็จะเป็น ต้นดอกไม้เงินนะครับเอาไว้ต่อยอดบุญกฐินในวันที่หนึ่งนะครับจีพาพี่น้อง นี่ครับ ศิลปะ นะครับสร้างคือก็ต้องเป็นสร้างที่มีฝีมือเด้อขออนุญาตแม่ตะเคียนเด้อครับผู้ใดชมคลิปนี้จากช่องวิน ชาแนลผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอพรแม่ตะเคียนก็ให้เพิ่นสมหวังสำเร็จสมปรารถนาเด้อแม่เด้อให้เพิ่น มีเงินมีคำมีโชคมีลาภให้เพิ่นได้มาทำบุญกับวัดเกษมทรัพย์กับแม่ตะเคียนคาเฟ่ นะครับขอเพิ่งบุญบารมีจากแม่ตะเคียนครับพี่น้อง ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นชุดไทยเพิ่นได้นำเอามาแก้บนนะครับ นี่พี่น้องสามารถเดินทางมาได้นะครับ ที่วัดเกษมสัพพัฒนารามนะครับ มากราบไหว้มาขอพรนะครับ ต้นไม้แกะสลักเป็นรูปพระ แกะสลักเป็นรูปแม่ตะเคียนนะครับว่าเป็นต้นไม้ธรรมดาดิพี่น้องต้นตะเคียนเลยดินะครับ แกะสลักก็ได้นำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปนี้ครับ มีความสุขสำเร็จสมปรารถนาทุกคนครับ